สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรักเกียรติฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูไซดักปลานะครับบริเวณนี้มันจะ เป็นสระเลี้ยงปลานะครับผมจะลงปลาดุกประมาณ 1,000 ตัวตอนนี้ก็อายุประมาณ5 เดือนกว่าครับ ซึ่ง เราก็จะทำการจับมาเพื่อที่จะมาทำ อาหาร แล้วก็ขายแบ่งขายบ้างนะครับ แต่วันนี้ผมจะใช้สูตรแบบ ใส่ดักปลานะครับก็จะมีนี่ครับวัสดุอุปกรณ์ไซนะ แล้วก็เหยื่อที่เราใส่นะครับเป็นเคล็ดลับครับเป็นสูตรครับ เพราะว่าปลาดุกเนี่ยเขาเป็น ปลาเป็นสัตว์ที่กิน เนื้อ นะครับอันนี้ก็คือผมก็จะใส่เป็นเวลา1 คืนใส่เมื่อคืนนะครับ อันนี้วัสดุอุปกรณ์ นี่ครับมาลุ้นครับโอ้โห สุดยอดครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาชมใกล้ๆครับนี่ครับน้ำ อันนี้ครับที่เราใส่นะครับโอ้ยครับ หมานครับเต็มครับ ส่วนเหยื่อที่เราใส่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ เลี้ยงปลาดุกแล้วไม่อยากหว่านแหหรือไม่อยากใช้วิธีในการจับแบบที่มันยุ่งยากเกินไปนะครับเราสามารถใช้วิธีนี้ได้เลยครับก็คือ เราก็จะเอาไซมาเสร็จปุ๊บเราก็จะเอา เหยื่อล่อนะครับก็คือลูกไก่นะครับผมจะเอาลูกไก่ที่ ตายแล้ว ให้มี ตายประมาณสักพักหนึ่งให้มันมีกลิ่นเน่านิดหนึ่งนะครับแล้วเราก็ใส่ลูกไก่ลงไป จากนั้นเราก็จะใส่ทิ้งไว้ประมาณ1 คืน พอใส่ทิ้งไว้ประมาณ1 คืนปุ๊บช่วงเช้าครับเราก็จะมาดูครับ ผลลัพธ์มันก็จะเป็นแบบนี้ครับประมาณนี้ครับ โอ้ย
โอ้ my god โอ้ยเยอะมากเลย
นี่ครับ นี่ครับผลลัพธ์นะครับ ปลาดุกล้วนๆครับ
อือหือ
นี่ครับมีครับมีแฝด2 ตัวด้วยครับนี่ครับปลาบูทองครับเข้ามาด้วย2 ตัวเห็นไหม <laughs> ปลาบูตัวใหญ่ครับนี่ครับ
โอ้
เดี๋ยวเราไปดูข้างบนต่อกันเลยครับ
ไปค่ะ
นี่ครับ ครับมีทุกไซส์ทุกขนาดทุกยี่ห้อครับผม ปลาบูทอง3 ตัวครับโอ้โหครับนี่ได้ปลาบูทอง3
อืม
ตัวครับเดี๋ยว เราจะเทให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นเคล็ดลับครับเทคนิคง่ายๆครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจ อยากจะนำไปทดลองดูครับสามารถนำไปทดลองดูได้นะครับนี่ครับนี่คือ
อืม
ไซนะครับ
เยอะมาก
ไซขนาดเล็ก มีลักษณะประมาณนี้ เนี่ยครับ
อืม
เราก็เอาลูกไก่หย่อนลงไป
ได้ถุงมาไหม
อันนี้ก็คือนี่ครับที่เทออกนะครับ ประมาณ10 กิโลครับ
ไป
เดี๋ยวเราจะเอากลับขึ้นไปบนบ้าน
ประกอบอาหาร <laughs>
อันนี้หมานครับหมาน
ปิดคลิปค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักเกียรติฟาร์มนะครับ นำไปทดลองใช้กันดูได้ครับนี่ครับเทคนิคง่ายๆ แต่ผลลัพธ์นี่ดีเกินคาด
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ